หนูดีมาแล้วจ้า
นี่สกุชชี่ลาบูบู โอ้โห บีบแล้วมันฟินมากเลยอ่ะอุ้ยแต่เดี๋ยวนะเจ้าลาบูบูอ่ะมีหมวกด้วยเดี๋ยวเราอ่ะไปหยิบหมวกมาใส่ให้เจ้าลาบูบูดีกว่า เอ้าสกุชชี่ลาบูบูแล้วหายไปไหนเนี่ยเฮ้ยแถวนี้จะต้องมีตัวอะไรแอบเอาลาบูบูไปแน่เลย ถ้าอย่างนั้นน่ะเราจะต้องไปตามหาแล้วแหละว่าใครเป็นคนเอาลาบูบูไป แถวนี้อ่ะยังไม่เห็นสัตว์อะไรที่จะเอาสกุชชี่ลาบูบูไปเลยโอ้ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นเจ้าไดโนเสาร์เหรอกับเจ้าช้างแมมมอธ เอ แต่ว่าสัตว์พวกนี้อ่ะก็ตัวใหญ่ แล้วก็ไม่น่าจะเอาเจ้าลาบูบูไปนะเนี่ย เอ แล้วแถวนี้อ่ะยังมีใครอีกบ้างนะ เอ แถวนี้ก็ไม่เห็นมีสัตว์อะไรเลยอ่ะ เฮ้ย นั่นมันขุนเขานี่นาหรือว่าขุนเขาจะเอาลาบูบูแม่ไปเนี่ยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะไปถามขุนเขาดีกว่า ขุนเขา ขุนเขาวันนี้ขุนเขาอ่ะได้หยิบลาบูบูของมามีไปหรือเปล่าครับ ขุนเขาไม่ได้เอาไปหรอไหนขุนเขาลุกก่อนมามีขอตรวจดูซิว่าขุนเขาอ่ะไม่ได้เอาไปจริงๆหรือเปล่าไหนดูกระเป๋าสิ เอ้ยไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้มีไหม <laughs> มีไหม ไม่มีหรอเอ๊ขุนเขาและขุนเขาเห็นใครน่าสงสัยอ่ะแถวแถวนี้ไหมขุนเขา
คิดออกแล้ว ตอนนั้นมีนานาเปล่า
อ๋อตรงนั้นมีไดโนเสาร์ขุนเขาก็เลยบอกว่า ไดโนเสาร์อาจจะเอาสกุชชี่ลาบูบูมามีไปเหรอ
ใช่ครับ
วิถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปดูดีกว่าขุนเขาไปไป เฮ้ยขุนเขา อุ้ยนี่ขุนเขาพาหมามีมาตรงไดโนเสาร์เนี่ยเสียงไดโนเสาร์ร้องเต็มไปหมดเลย น่ากลัวมากเลยอะแต่ว่ายังไงเราก็มาแล้วอะเราก็ต้องไปดูใช่ไหมขุนเขา ป้าขุนเขา แถวแถวนี้ไหมอะ เอ๊ หรือว่าสกุชชี่ลาบูบูมันจะอยู่แถวนี้อะขุนเขา
เดินนะคะ
อุ้ย จะยก ขุนเขาจะยกเท้าไดโนเสาร์ขึ้นไหนลองยกสิขุนเขา ขึ้นไหม โอ้ยโอ้ยมันมีว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกเฮ้ยขุนเขา ต้องอยู่แถวแถวหางไดโนเสาร์แน่ๆเลยไปขุนเขาเราไปยกหางไดโนเสาร์กัน อุ้ยขุนเขามันไม่ได้อยู่ที่หางไดโนเสาร์หรอกเอ๊ะแล้วมันจะอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ต้นเฮียพี่เปา
เอ๊ะขุนเขาอุ้ยหรือว่าจะอยู่ตรงกรงเล็บของทีเล็ก ขุนเขาไปเราไปดูกันเลยอยู่ตรงกรงเล็บทีเล็กแน่ๆเลยอ่ะ ขุนเขาดูสิ เอ๊ะจะใช่ป๊าป๊าหรือเปล่านะ เฮ้ยขุนเขาขุนเขา นั่นใครดูท่าทางลับๆล่อๆอ่ะ เฮ้ยขุนเขาดูสิเขาลับๆล่อๆมากเลยอ่ะเฮ้ยเขาอ่ะต้องเป็นคนเอาสกุชชี่ลาบูบูมามีไปแน่ๆเลยเฮ้ยขุนเขาดูสิ ต้องใช่แน่ๆ
ก็หายไปแล้ว
ขุนเขาเขาอ่ะวิ่งหลบไปหลังต้นไม้แล้วไปเราไปดูกันดีกว่าขุนเขานี่เขามาทางนี้แล้วเนี่ย เอ๊ ขุนเขา เฮ้ยขุนเขา
แล้วอยู่นู่น
ทำไมไม่มีอ่ะเฮ้ยเขาหายไปแล้วขุนเขา
หรือว่าคนนู้นเริ่มต้นตั้งสะพานใหม่ไหม
หรือว่าเขาไปข้ามสะพานเหรอ อุ้ยไปถ้างั้นน่ะเรารีบตามไปเลยขุนเขา
มามีเราวิ่งตามสะพานไปแล้ว
อุ้ยขุนเขาเขาวิ่งข้ามสะพานไปแล้ว วิ่งตามเลยขุนเขา อุ้ยเขามาทางนี้หรือเปล่า เอ้าขุนเขา เขาหายไปอีกแล้วอุ้ย ขุนเขาขุนเขาเห็นไหมครับ อุ้ยไม่เห็นเลยอ่ะเขาหายไปอีกแล้วว่าขุนเขา
มามี มามีขุนเขามามี มามีขุนเขา เอ๊ ไปไหนกันนะ อุตส่าห์เก็บลาบูบูไว้ให้ดูสิสงสัยอ่ะมามีจะลืมวางไว้แถวๆนู้นเนี่ยรู้ไหมเนี่ยน้องๆ เนี่ยกำลังฮิตเลยนะเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนมาเห็นนะเขาเอาไปแน่ๆเลยป๊าป๊าก็เลยเก็บไว้ให้มามี แต่เนี่ยดูสิ ไม่รู้ว่ามามีกับขุนเขาหายไปไหน มามี มามีขุนเขา
พี่หมามีตายแล้ว
นั่นน่ะสิขุนเขาใครเรียกเราอะเสียง นั่นไงนั่นไงขุนเขา เอ้านั่นมันขุนเขานั่นมันป๊าป๊านี่นา
มามี ขุนเขา
เอ้าป๊าป๊า
มามี เฮ้ย
นี่อยู่นี่
เอ้าโอ้โห ป๊าป๊าเดินตามหาทั้งวันเลยมามี
เอ้าตามหาทำไมป๊าป๊า
นี่ไงป๊าป๊าเก็บลาบูบูของมามีได้ไงเนี่ยมามีลืมวางไว้ตรงนู้น
ฮะนี่มันลาบูบูสกุชชี่ลาบูบูมามีนี่นา
ใช่อะสิทำไมไปลืมวางไว้ตรงนู้นแล้วมาทำอะไรอยู่เนี่ยรู้ไหมอยู่นี่มันเปลี่ยวเขาไม่ให้เข้าแล้วรู้เปล่า
อุ้ยก็มามีนะสิป๊าป๊ามาตามหาสกุชชี่ลาบูบูแล้วมามีก็เห็นคนเดินไปเดินมาใช่ไหมขุนเขาเราก็เห็นคนวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมขุนเขา ใช่แล้วเราก็เลยตามคนแปลกหน้าคนปริศนานั้นน่ะป๊าป๊า
พูดเป็นเล่น
เฮ้ยจริง
เขาปิดประตูไม่ให้ใครเข้ามา
เฮ้ยจริงเหรอแล้วเมื่อกี้อะที่มันมีตามหาไม่ใช่ป๊าป๊าเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยป๊าป๊าเพิ่งมาจากบ้าน
เฮ้ย เฮ้ยป๊าป๊าถ้าอย่างนั้นน่ะเรากลับบ้านดีกว่าเดี๋ยว
มามีเห็นเขาวิ่งมาแถวๆนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วเนี่ยมามีเห็นวิ่งมาแถวๆนี้
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่มีคน
อะไร อุ้ยป๊าป๊ากลับดีกว่านะงั้น
ไปดีกว่าไปดีกว่า
พ่อขุนเขาอุ้ยรีบกลับดีกว่าสงสัยแถวนี้จะไม่มีคนเหมือนที่ป๊าป๊าบอกจริงๆ สรุปแล้วขุนเขามามีก็เจอสกุชชี่ลาบูบูแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้เลยนะว่าคนที่เราเห็นน่ะเป็นใครกันแน่ แต่ว่าเราก็ต้องไปแล้วว่าใช่ไหมขุนเขา สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม
แต่ยาย ติดตามเจ้าหนูดีทีวีจากเจ้าจุนเจ้าทีวีด้วยนะครับสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบา
แต่กินยินนมจับผัดด้วยนะ
ย